สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกันหรือลัคนากันนะคะสามารถดูประกอบกันได้นะคะ วันนี้อาจารย์จะมาพูดเรื่องดวงดาว ดาวราหูนะคะที่จะย้าย ราศีเข้าสู่ราศีเมษในวันที่สามสิบมีนาคมสอง พันห้าร้อยหกสิบห้าว่ามีผลกระทบยังไงกับชาวราศีกันกันบ้างนะคะค่ะเราก็มาดูกันเลยนะคะว่า ดาวพระราหูเป็นดาวตีเทพเป็นดาวบาปพระเคราะห์ด้วยนะคะคนก็เลยอาจจะต้องกังวลและค่อนข้างแบบ เครียดก็ได้ว่าย้ายมาแล้วจะมีผลอะไรต่อตัวเราบ้างนะคะ เราก็ต้องมาดูก่อนว่าพระราหูที่ยกเข้าสู่ราศีเมษเนี่ยพระราหูเป็น ดาวเจ้าเรือนอะไร นะคะใน สำหรับชาวราศีกันดาวพระราหูมาจากเรือนอริค่ะ เป็นดาวประจำเรือนอริภพอริมา ยกเข้ามาสู่ราศีเมษซึ่งเป็นภพมรณะ ถ้าความหมายแบบนี้ก็ต้องแปลในเชิงแบบว่าหนึ่งนะอริคือปัญหาอุปสรรคศัตรูก็ได้คนที่คิดไม่ดีกับท่านก็ได้ นะคะ เมื่อมาตกคำว่ามรณะมันก็แปลว่าการจบ การจบสิ้น การหมดไปการจบของปัญหา นะคะ เอ่อแล้วก็ มีดาวมฤตยูตั้งรับอยู่ตรงนี้อยู่แล้วพอมาเจอพระราหูเนี่ยดาวคู่นี้เป็น ดาวคู่การปฏิวัติเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีพระเกตอยู่ด้วยก็เป็นแรงกระตุ้นทำให้การจบเนี่ยมันจบแบบ ถอนรากถอนโคนอะจบแบบไม่เหลืออะไรแล้วถ้าเป็นความสัมพันธ์ในแง่ของความรักบางท่านอาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้นะเอ่ออาจจะมีการแบบฟ้องหย่าหรืออะไรกันแบบแบ่งสรรปันส่วนอะไรกันในเรื่องของทรัพย์สมบัติอะไรก็ได้ และมันก็ไม่ได้แปลความรักอย่างเดียวอาจจะเป็นข้อคู่กรณีท่านก็ได้ภพปัตตนิ นะคะ อ่า ประกบกับดาวพระอาทิตย์เป็นดาวมาจากเรือนวินาศด้วยในช่วงนั้นน่ะนะคะอาจารย์เลยมองว่าอาจจะเป็นการจบปัญหาใหญ่ๆแบบถอนรากถอนโคนจบแบบเป็นข่าวใหญ่ก็มีบางท่านนะคะแต่ก็จะมองในมุมดีสำหรับท่านอยู่นะคะ ก็ดีค่ะมันเป็นปัญหาที่เรื้อรังจะได้จบสักทีถ้ามองก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะใครที่มีปัญหาอยู่กับ ไม่ว่าจะเป็น ในกรณีที่ท่านมีปัญหากับคนรักหรือกรณีหุ้นส่วนกรณี คู่ค้าคู่สัญญาการตกลงอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะมันก็จะได้ จบไปเพื่อที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นทำไมอาจารย์ต้องพูดคำว่าเริ่มต้นอีก ก็เพราะเรือนนี้เป็นเรือนของพระอังคารนะคะที่มฤตยูกับพระราหูพระเกตอยู่เนี่ย พระอังคารเป็นเจ้าเรือน มรณะของชาวราศีกันย์แล้วพระอังคารมาอยู่เรือนบุตตะเห็นไหมฮะบุตตะมันก็เลยแปลในแง่ของการเกิดใหม่การลงทุนการทำอะไรบางอย่างการคอนแทค อ่าพระอังคารเป็นเจ้าเรือนสหชาด้วยในวันนั้นและยังกุมอยู่กับพระศุกร์อยู่ พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนสุภะนะคะเจ้าเรือนสุภะกระดุมพระก็เป็นการลงทุนเห็นไหมฮะลงทุนเพื่อก่อเกิดความสำเร็จคำว่าสุภะนะคะและบุตตะเป็นเกษตรด้วยก็เลยมองว่าช่วงนั้นมันจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งบางท่านนะคะคำว่าอริคือปัญหาอุปสรรคเป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องอะไรที่เป็นอยู่ก็จะได้รับการแบบ อ่า ผ่าตัดอย่างเงี้ยแบบให้มันจบไปให้มันดีขึ้นอืมเพื่อที่จะ ทุกอย่างก็จะแบบดำเนินชีวิตได้เป็นปกติถ้าบางท่านที่เป็นเหตุการณ์นี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าให้ นึกถึงปัญหาอุปสรรคของท่านจะได้จบลงก็แล้วกันค่ะเพราะพระราหูมาจากเรือนอริแล้วตกมรณะนะมองในมุมบวกแบบนี้นะคะ โอเคนะคะอาจารย์พูดเพื่อเป็นไกด์ไลน์เพื่อท่านจะ เข้าใจในบทบาทของพระราหูที่เข้า เรือน มรณะของชาวราศีกันย์นะคะโอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมถูกใจฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ